อ่ะ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องครับมาดู ทีมงานลอกห้วยเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นมา จากห้วยแล้วนะครับผมมิตซูครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดครับเทอร์โบ โอ้ เอา ขึ้นไปแล้วครับ ขอถอนต่อโชว์นะครับ จะธรรมดาที่ไหน หลงสิบสปีดครับ ห้าเกียร์เดินหน้า ควันท่วมๆครับ อ่ะ มาดูครับ อ่ะถึงจะเก่าแต่ก็ยังเร้าใจครับคันนี้มีสโลกลางด้วยนะ เสื้อเพานี่กับคานหน้าก็ไถพื้นไปเลยนะครับ โอ้ ระวังโดนหม้อน้ำด้วย เครื่องยนต์คันนี้วางมา พี โอ เก้า สี่ นะครับ สามร้อยยี่สิบแรงม้านะ ยังแรงดีครับ รอชมครับเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้าครับ เรามาสังเกตการอยู่ไกลๆนะครับผม เมื่อคืนฝนก็ตกนะครับ เป็นอุปสรรค ต่อการทำงานนิดหน่อยนะครับ ก็ยังวิ่งได้ครับวันนี้นะครับ มาดูเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบครับ งานนี้ก็จะมีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับเล็กสุดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยยี่สิบ สองร้อยหกสิบแล้วก็ สามร้อยยี่สิบครับก็จะทิ้งเป็นช่วงๆนะมาดูเลยครับว่าความแรงเนี่ย จะต่างกันยังไง เสื้อเพลาหลังก็ ไถดินมาเลยนะครับ มาดูคันนี้ครับ ร้อยเก้าห้าครับนี่คันนี้นะครับ เอฟ แอล สาม เอช ครับ ไม่เดิมแน่นอนครับ ช่วงล่างใหญ่นะครับ ทำมาแล้วนะครับ เอฟ แอล นี่จะเป็นตระกูลรถเพลาเดียวครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้เลยครับว่า อ่ามันจะไม่เดิมหรือเดิมยังไงนะครับ คือตอนนี้ สองเพลายังไม่พอนะ ช่วงล่างนี่ใหญ่กว่าพวกสองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบนะครับ เพราะว่า อ่าพวกนั้นเนี่ยเพลาข้างก็จะเล็กกว่านะ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ช่วงล่างเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ช่วงล่างสิงห์ไฮเทคด้วยนะครับ ช่วงล่างก็ราวๆน่าจะเป็น แซด เอ็ม ครับ เสื้อเพลาหลังนะครับ ถ้าเอามาก็ต้องเอามายกชุดครับเอามาทั้งแหนบทั้งอะไรเลยครับ นะครับ ถ้าเป็นเพลาของสิงห์ไฮเทค จะเป็นจีบนะครับ จะเป็นเพลาจีบนะ ใกล้จะเต็มแล้วครับ ใส่กันประมาณสิบคิวนะครับสิบคิวถึงสิบสองคิวนะครับแล้วแต่ว่าจะตักได้ขนาดไหนนะ มาดูพลังหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ ดินก็อัดแน่นนะครับปริมาณมหาศาลครับ ตักออกมาแล้วได้เยอะมากครับ เอามาดูครับพลังสิงห์ไฮเทค ปีกนกครับ โอ้สะดุดนิดหน่อย โอ้ลูกปืนเผาโบกี้มันแตกแล้วบ่ ลูกหมากบ่เนี่ย ฮะ <laughs> สายด่วนครับเนี่ย โอ้ สายด่วนนี่ อันตราย <laughs> ฮะ มันเป็นล็อกกี้ครับ โอ้ลูกหมากหลวมเนี่ย หลวมเหมือนกันเลย ถ้างานอย่างเงี้ยเต็มที่ก็ปีหนึ่งครับ ลูกหมากเนี่ยไม่เหลือครับ ไปแล้วครับ โอ้ช่วงล่างนี่เหมือนกับ ฮีโน่คันเมื่อกี้เลยครับเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นช่วงล่างชุดเดียวกันก็เป็นได้นะ แล้วก็ตีไปให้มันเป็นยี่ห้อเดียวกันไว้ก่อนนะยูซูกับ ฮีโน่เนี่ยเราจะแยกฝั่งไว้ก่อนนะก็เลยพูดไปนะ บางทีก็ใส่กันได้นะ ตักโดย เอส เค สองร้อยครับ รุ่นแปดนะครับซุปเปอร์นะอีกคันนึงก็นู่นทำ slope อยู่นู่น ไม่ต้องเข้ากล้องหรอกเจ้า บรรยากาศแดดๆครับ แล้วก็ส่องอยู่ไกลๆครับเราส่องใกล้ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวรถเหยียบ นะครับ แดดออกแล้วครับ ใจจริงก็ไม่อยากให้ออกครับ ร้อนครับไม่ใช่อะไรหรอก คลิปนี้ก็ จัดจบ ด้วยคันนี้นะครับล็อกกี้ครับ มาดูรอบนี้ครับว่าเขาจะ ปีนสบายๆหรือเปล่านะครับ ขึ้นบ่อก็ไม่ชันมากครับ ประมาณยี่สิบองศานะ มีระยะทางส่ง ค่อนข้างยาวอยู่ครับ ถ้าเป็นหกล้อวิ่งนี่ ผมว่าไม่น่าได้หรอกไม่ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันลื่นนะ ผมว่าจะมาฟรีอยู่แถวๆผมนั่งนี่แหละ อ่ะ มาดูครับ ร็อกกี้ครับ ค่อยไต่มาเนิบๆนะ ไปแล้ว โอ้สบายเขาเลยครับ เอามาครับ เขาหลวมตัวนั่นนะ เอา เอายังไงนี่ เจ้านี่